สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio กับโคนัน The Series ปีที่ 4 ที่เหลืออีกแค่ไม่กี่ตอนเท่านั้นก็จะจบปีที่ 4 กันแล้ว ถ้าใครที่อยากชมปีที่ 5 ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้เราง่ายๆเพียงกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และกดกระดิ่งทิ้งไว้ แค่นี้ทุกคนก็จะไม่พลาดคลิปสนุกๆแม้แต่คลิปเดียว และเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่นักวางแผนเงาคาโนไซโซ ได้ถูกลูกน้องสามนั้นวางแผนฆ่าทิ้ง เพราะในการปล้นครั้งนั้นกลุ่มโจรได้พลาดฆ่าพนักงานไปหนึ่งคนทำให้คาโนไซโซที่เป็นหัวหน้านั้นคิดจะมอบตัว ลูกน้องที่ไม่ยอมจึงฆ่าลูกพี่เพื่อปิดปากก่อนจะโยนแบงค์หมื่นเยนให้เพื่อไปดอกไม้ไหว้ศพ ตัดมาในปัจจุบันที่โมริและโคนันได้ไขปริศนาจากข่าวหนังสือพิมพ์ ที่เพียงแค่โชว์แบงค์หมื่นเยนนั้นก็สามารถขึ้นเรือสำราญสุดหรูได้ ที่มีผู้โชคดีแค่10 คนเท่านั้น ส่วนคนจัดงานนี้ขึ้นมาก็ไม่มีใครรู้จัก ที่พนักงานได้เล่าว่าผู้จัดทัวร์นั้น เขาได้โทรสั่งทางโทรศัพท์เท่านั้น ก่อนจะมีคนที่รู้จักโมริโผล่มา เขาเป็นอดีตผู้กำกับคดีสืบสวนซาเมซากิโทจิ ที่คุณผู้กำกับนั้นก็สามารถไขปริศนาออกเหมือนกับโมริและคนที่ไขปริศนาออกก็จะมีคุณคาเมดะที่เขานั้นทำตาประทับตก ซึ่งรันก็เก็บให้ คุณคานิเอะที่เขานั้นได้โชว์กุญแจให้คุณคาเมดะดู ที่ทั้งคู่นั้นเหมือนจะรู้จักกันมาก่อน และบนเรือก็จะมีคุณเอบีนะ คุณคุจิราอิ คุณนางอิสะก่อนที่รันจะรู้แล้วว่าใครคือผู้จัดงานนี้ก็คือคุณคาเมดะนั่นเอง ที่เขานั้นตอนทำตาประทับตกที่รันเก็บขึ้นมา ที่มันได้เขียนว่าฟุรุคาวะที่เป็นชื่อของผู้จัดทัวร์ครั้งนี้ทำให้คุณนางิสะนั้นสงสัย เพราะตาอ้วนที่รันบอกว่าคือคุณฟุรุคาวะที่คุณนางิสะนั้นได้ถามชื่อเขา แต่เขากลับบอกว่าเขาชื่อคาเมดะตัดมาในอาหารเย็นที่ทุกคนนั้นทานอาหารกัน ก่อนที่คุณคาเมดะที่เมาเรือจะขอตัวไปนอนพักซึ่งบนเรือนั้นถ้ารวมโคนันที่เป็นเด็กเข้าไปด้วย ก็จะมีทั้งหมด 11 คนที่เป็นแขก ที่มีอีก 2 คนนั้นได้นอนพักในห้อง ที่บริกรชายได้บอกว่า มีคนที่ชื่อคาโนไซโซ ที่ทำให้คนทั้งเรือนั้นถึงกับตกใจอ้าปากค้าง เพราะโมริและสารวัตรเคยตามไล่จับคาโนไซโซที่เป็นหัวหน้าแก๊งโจรปล้นฆ่า 400 ล้าน ตัดมาที่คุณคาเมดะที่กลับมาที่ห้องพัก ก่อนจะได้พบจดหมายแปลกๆกลับมาที่สารวัตรและโมริที่รีบไปที่ห้องของคาโนไซโซ ที่เมื่อบุกเข้าไปก็ไม่มีใครอยู่ในห้อง โมริสารวัตรจึงแยกกันค้นหาก่อนที่จะเซอร์ไพรส์เพราะผู้โดยสารอีกคนที่อยู่ห้องข้างๆของคาโนไซโซก็คือฮาโตริเฮจินั่นเอง ซึ่งโมริก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ที่คาโนไซโซนั้นเป็นจอมวางแผน ที่ไร้จุดบอดหลอกล่อพวกตำรวจจนหัวปั่น แต่ก็มีจรรยาบรรณที่ในการปล้นทุกครั้งจะไม่ฆ่าคน แต่เมื่อคดีเมื่อ 20 ปีก่อนในการปล้นครั้งสุดท้ายก็มีคนถูกฆ่าไป1คน และตั้งแต่นั้นมาคาโนไซโซก็ได้หายตัวไปโดยไม่ปรากฏตัวอีกเลยตลอด 20 ปี จนกระทั่งมาปรากฏที่เรือลำนี้ที่อยู่ห้องข้างของเฮจิ แต่พ่อของเฮจิก็ได้เล่าให้ฟังว่าคาโนไซโซนั้นได้ตายไปแล้ว ที่มีคนพบเสื้อของคาโนไซโซในทะเล ที่มีทั้งรอยกระสุนและคราบเลือด ซึ่งสารวัตรก็ได้บอกว่าคาโนไซโซนั้นอาจยังไม่ตาย และเสื้อในทะเลนั้นอาจเป็นแผนของคาโนไซโซ ที่ทำให้ดูเหมือนว่าเขาได้ตายไปแล้ว และอาจมีความเป็นไปได้ว่าเพื่อนร่วมปล้นของคาโนไซโซนั้นอีก3คน อาจอยู่บนเรือลำนี้ก็ได้ ที่โจรทุกคนนั้นจะต้องถูกจับให้ได้ภายในคืนนี้ เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะหมดอายุความที่ครบ 20 ปีพอดีของคดีปล้นเงิน 400 ล้าน ที่เหลือเวลาแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น ก่อนจะถึงเวลาเที่ยงคืน โมริสารวัตรจึงช่วยกันตามหาอีกรอบ ส่วนเฮจิที่มาที่นี่ก็เพราะมีจดหมายส่งมา ที่อยากให้ช่วยไขคดีที่อยู่บนเรือลำนี้ และส่งค่าจ้างมาด้วย และคนส่งก็คือคุณฟูรุคาวะนั่นเอง ก่อนที่คุณนางิสะนั้นจะชวนทุกคนเล่นไพ่ที่เหลือเวลาอีกแค่ 5 นาทีเท่านั้นก็จะเที่ยงคืน ที่โมริสารวัตรนั้นก็หายังไงก็หาไม่เจอ ก่อนที่จะมีคนบางคนนั้นได้แยกย้ายไปนอนที่ห้อง แต่แล้วสักพักก็มีเสียงปืนดังขึ้นบนดาดฟ้าเรือ ที่เป็นเวลาเที่ยงคืน 8 นาที โมริและทุกคนจึงวิ่งไปดูก่อนจะพบธงเรือนั้นที่ถูกเผา และมีแบงค์หมื่นเยนที่มีตัวหนังสือเขียนไว้ ที่เขียนไว้ว่าโพไซดอนแห่งเจ้าทะเลนั้นได้มอบชีวิตคืนชีพให้กับเขาอีกครั้งทำให้คุณคุจิระอินั้นที่ได้ยินถึงกับสั่นด้วยความกลัว ก่อนที่จะมีเสียงระเบิดจากท้ายเรือ ที่เป็นกล่องเก็บบันไดฉุกเฉิน และข้างในนั้นก็มีศพอยู่ข้างใน ที่ศพนั้นได้ไหม้จนแทบระบุตัวตนไม่ได้ว่าเป็นใคร ก่อนที่คุณเอบินะจะบอกว่าศพนั้นอาจเป็นคุณคานิเอะเพราะนาฬิกาข้อมือศพนั้นก็คือของคุณคานิเอะนั่นเอง ซึ่งโคนนั้นก็สงสัยเพราะที่หน้าศพนั้นมีซิลิโคนอยู่ด้วย ที่ใช้ในการแปลงโฉม ผู้ตายคงไปศัลยกรรม และผู้ตายนั้นอาจเป็นหนึ่งในผู้ร่วมปล้นธนาคาร 400 ล้าน ซึ่งคุณคาเมดะที่สนิทกับผู้ตายก็น่าจะเป็นหนึ่งในแก๊งโจรด้วย และเหลืออีกคนที่อาจเป็นแก๊งโจรก็คือคุณคุจิราอิที่สั่นกลัวอะไรบางอย่าง ส่วนข้อความในแบงค์หมื่นเยนก็คงหมายถึงคาโนไซโซนั้นได้คืนชีพกลับมาแล้ว และคนที่ฆ่าคาโนไซโซเมื่อ 20 ปีก่อน ก็อาจเป็นเพื่อนร่วมแก๊ง และทำไมแก๊งโจรถึงกลับมาที่นี่มารวมตัวกันในวันนี้ ตัดมาที่สารวัตรที่เค้นความจริงจากคุณคิวจิราอิที่เขาไม่ยอมบอกอะไรเลยและจากหลักฐานที่อยู่ของคนที่อยู่บนเรือทำให้คนที่จุดธงได้ก็มีแต่คาโนไซโซคุณคาเมดะที่เขาขอไปนอนในห้องตัดมาที่พวกโมริที่มาหาคุณคาเมดะที่ห้อง ที่ห้องนั้นก็ไม่ได้ล็อกแต่คุณคาเมดะนั้นก็ไม่อยู่โคนันและฮาโตริจึงช่วยกันตามหาคุณคาเมดะที่เขานั้นอาจอยู่แถวนี้ที่เมื่อหาจนทั่วก็ไม่พบคุณคาเมดะเลยแต่โคนันก็พบรอยเลือดกับรอยกระสุนและจดหมายในห้องใต้เรือ ส่วนจดหมายนั้นที่เขียนว่า จะรออยู่ที่ห้องเครื่องฟูรุคาวา ซึ่งศพที่ถูกเผานั้นก็มีรอยถูกยิงที่หัวเหมือนกันผู้ตายคงถูกนัดไปที่ห้องเครื่องตามจดหมายก่อนจะถูกยิงทิ้งและในคดีนี้คนร้ายคงใช้ปืนยิงที่ดาดฟ้าก่อนจะเผาธงและอาศัยตอนที่ทุกคนวิ่งไปดูมาเผาศพที่ท้ายเรือปัญหาก็คือคนร้ายลงไปที่ท้ายเรือได้ยังไงโดยที่ทุกคนนั้นไม่เห็นซึ่งเฮจิและโคนันก็พอรู้แล้วว่าใครคนร้ายแต่โคนันนั้นกับเฮจิก็มีความเห็นไม่ตรงกันทำให้ทั้งคู่นั้นแข่งกันว่าข้อสันนิษฐานของใครนั้นจะถูกต้องและแยกย้ายกันสืบก่อนที่เฮจินั้นจะเจอหลักฐานบางอย่างที่จะหักล้างข้อสันนิษฐานของโคนันและเฮจิที่สันนิษฐานผิดทั้งคู่เฮจิที่ไม่ระวังตัวก็ถูกคนร้ายตีจนสลบก่อนจะโยนลงทะเล โคนันที่ตามหาเฮจิแต่เฮจิก็ได้หายตัวไปแล้วที่หายังไงก็หาไม่เจอตัดมาที่ทุกคนที่มารวมตัวกันในห้องอาหารโคนันที่คิดเรื่องคดีจากข้อมูลทั้งหมดที่สามารถยิงปืนบนดาดฟ้าได้และจุดไฟเผาศพก็จะมีคุณคาเนดะคุณคานิเอะคาโนไซโซ3คนเท่านั้นโคนันยังโทรหาดร.อากาสะเพื่ออยากรู้คดีปล้นเงิน400ล้านเมื่อ20ปีก่อนที่กำลังออกข่าวอยู่เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบ20ปีและเป็นวันหมดอายุความที่ข่าวได้ออกว่า รู้จักหน้าของคาโนไซโซ ส่วนลูกน้อง3คนนั้นก็มีแต่ภาพสเก็ตเท่านั้น ในเสื้อของคาโนไซโซที่พบนั้นก็มีรูปที่กำลังอุ้มลูกสาวอยู่ในการปล้นเมื่อ20ปีก่อนก็มีพนักงานคนหนึ่งที่ตายเธอชื่อซาเมซากิโยชิมิก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งโมริและสารวัตรจึงวิ่งไปดูแต่ก็ไม่พบอะไร สารวัตรจึงคิดว่าคนร้ายนั้นจงใจปั่นหัวพวกเขาก่อนที่คุณคุจิราอิที่กลัวจะได้บอกว่าคาโนไซโซนั้นต้องการฆ่าเขา และขอร้องให้โมริและสารวัตรช่วยคุ้มครองซึ่งคุณคุจิราอิก็จะเล่าทุกอย่างให้ฟังและเขานั้นก็คือหนึ่งในแก๊งโจรที่ปล้นเงิน400ล้านเมื่อ20ปีก่อนและที่มาที่นี่ก็เพื่อฉลองกันที่สามารถหนีคดีได้ที่ได้หมดอายุความไปแล้วเมื่อเที่ยงคืนและทุกคนนั้นก็ต่างแปลงโฉมจนจำแทบไม่ได้และเปลี่ยนชื่อทั้งหมดซึ่งคนที่จ้องเอาชีวิตคุณคุจิรากินั้นเขาก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร เพราะคาโนไซโซนั้นถูกยิงตกทะเลไปแล้วเมื่อ 20 ปีก่อน ซึ่งคนร้ายนั้นอาจเป็นหนึ่งในแก๊งโจรที่จะฮุบเงินทั้งหมดคนเดียว ขณะนั้นคุณคุจิราอิก็ถูกยิงจากทางด้านนอกห้องอาหาร ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นอีกนัด ที่มีคนอยู่ที่หัวเรือ และนั่นก็คือคุณคานิเอะที่ยิงตัวตายไปแล้ว ที่เขานั้นน่าจะฆ่าตัวตายหลังจากที่ยิงคุณคุจิราอิและเขาคงคิดจะปิดปากคุณคุจิราอิแต่ก็พลาดไปโดนที่แขน เขานั้นที่จนปัญญาและไม่มีทางหนีจึงฆ่าตัวตาย ส่วนศพที่ถูกเผานั้นอาจเป็นศพของคุณคาเมดะที่หายตัวไป คุณคาเนเอะคงฆ่าผู้ตาย และนำศพนั้นมาแต่งตัวเป็นตัวเอง เพื่อให้ทุกคนคิดว่าคุณคาเนเอะนั้นได้ตายไปแล้ว แต่ปัญหาก็คือในตอนที่ทุกคนนั้นหาจนทั่วเรือ คุณคาเนเอะนั้นไปซ่อนที่ไหน ก่อนที่โคนันนั้นจะได้พบบันไดลิง ที่คุณคานิเอะนั้นอาจจะซ่อนอยู่ตรงนี้ ส่วนคุณคุจิราอินั้นก็ไม่ถึงชีวิต เพราะโดนยิงที่แขน โคนันที่มาสำรวจหาหลักฐานก็ได้พบรอยไหม้ที่ราวเหล็ก ซึ่งรันก็ได้พบลูกเทนนิสในห้องอาหารด้วย และที่ตัวคุณคานิเอะนั้นก็มีรอยแผลเก่าจากการถูกยิงทำให้โคนันเข้าใจปริศนาทุกอย่างในคดีครั้งนี้แล้ว ก่อนที่ดร.อากาศะจะได้โทรมา และบอกเรื่องราวอะไรบางอย่าง ที่ทำให้โคนันนั้นถึงกับต้องชะงัก โคนันจึงยิงยาสลบใส่โมริก่อนบอกให้รันนั้นไปตามทุกคนมา และจะคลี่คลายคดีครั้งนี้ศพที่ถูกเผาก็คือศพของคุณคาเมดะ คุณคาเนเอะนั้นคงนัดคุณคาเมดะมาไปที่ห้องเครื่อง ก่อนจะฆ่าเขาทิ้ง และนำศพไปเก็บใส่กล่อง หลังจากนั้นก็ได้จุดไฟเผาธงบนดาดฟ้า พอทุกคนวิ่งไปดูก็ได้จุดไฟเผากล่องที่มีศพอยู่ และที่ทำแบบนี้ก็เพื่อวางแผนฆ่าอีกหนึ่งคนในแก๊งโจรที่เขาไม่รู้ว่าคือใคร ก่อนจะรู้จักคุณคุจิราอิที่กลัว ส่วนคนแก่ที่ชื่อคาโนไซโซนั้นก็ไม่มีตัวตนตั้งแต่แรก คงเป็นคุณคานิเอะที่แกล้งแต่งตัวเป็นคาโนไซโซ ที่จริงๆแล้วคุณคานิเอะก็คือคาโนไซโซเมื่อ 20 ปีก่อนต่างหากจากแผลที่หัวไหล่นั้นเขาคงถูกยิงเมื่อ 20 ปีก่อน ก่อนที่คุณไงสะนั้นจะช็อก และได้พูดออกมาว่านี่ไม่ใช่คาโนไซโซ เพราะคาโนไซโซนั้นก็คือพ่อแท้ๆของเธอ และที่เธอมาที่นี่ก็เพราะมาตามหาพ่อที่คิดว่าตายไปแล้ว ซึ่งโมริก็รู้อยู่แล้วว่าคุณไนสะนั้นก็คือลูกของคาโนไซโซ และที่โมริเล่าไปเมื่อกี้ก็คือสิ่งที่คนร้ายต้องการให้โมริคิดแบบนั้น ว่าคุณคานิเอะก็คือคนร้าย คนร้ายตัวจริงนั้นไม่ใช่คุณคานิเอะซึ่งตอนระเบิดท้ายเรือทุกคนที่อยู่บนดาดฟ้า จึงมีพยานยืนยันที่อยู่ทุกคน ที่คนร้ายนั้นไม่ได้จุดระเบิดด้วยตัวเอง แต่คนร้ายนั้นจุดระเบิดด้วยการใช้บุหรี่ คนร้ายนั้นได้ใส่น้ำมันในกล่องของศพก่อนจะจุดบุหรี่ทิ้งไว้ เมื่อผ่านไปสักพักบุหรี่ก็จะตกลงไปในกล่องที่มีน้ำมัน จนเกิดไฟลุกโดยอัตโนมัติ ส่วนเสียงปืนบนดาดฟ้านั้นก็เป็นเสียงประทัดที่แปะติดไว้กับราวเหล็ก ที่เมื่อระเบิดแล้วหลักฐานก็จะหายไป เหลือไว้เพียงแค่รอยไหม้ที่ราวเหล็กเท่านั้นส่วนธงที่ไหม้นั้นคนร้ายก็แค่นำธงไปชุบน้ำมันและจุดบุหรี่ทิ้งไว้ที่ไม่ว่าใครก็สามารถลงมือได้ก่อนที่จะมีระเบิดดังขึ้นที่กลางน้ำที่โมรินั้นได้สั่งให้พนักงานเอาระเบิดนั้นใส่เรือยางไว้และระเบิดนั่นก็คือระเบิดของคุณเอบินะที่ใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางที่โมริรู้ว่ามีระเบิดก็เพราะกระเป๋าใบนั้นได้ถูกทิ้งไว้ในห้องคุณเอบินะและไม่มีร่องรอยการเปิดแถมคุณเอบินะนั้นก็มีท่าทางที่ดูนาฬิกาตลอดเวลาทำให้โมริรู้ว่าในนั้นก็ต้องมีระเบิดแน่นอนซึ่งระเบิดลูกนั้นคุณเอบินะคงเตรียมไว้ฆ่าแก๊งโจรเมื่อ 20 ปีก่อนเพื่อแก้แค้นให้กับเพื่อนร่วมงานที่ถูกยิงตายในการปล้นครั้งนั้นซึ่งคุณเอบินะนั้นก็แอบชอบผู้ตายที่ชื่อโยชิมิและโยชิมินั้นก็คือทุกอย่างของเขาและก็ยังมีเรื่องพีคในพีคอีกเพราะโยชิมิที่ตายไปก็คือลูกสาวของสารวัตรนั่นเองซึ่งคุณเอบิดะนั้นก็ออกจากงานและไล่ล่าแก๊งโจรมาตลอด 20 ปีแต่คุณเอบิดะนั้นก็ไม่ใช่คนร้ายในคดีครั้งนี้เพราะคนร้ายนั้นจงใจโยนความผิดให้คุณคานิเอะว่าเป็นคาโน่ไซโซ จากรอยกระสุนปืนที่ไหล่ของคุณคานิเอะนั้นคงได้มาในตอนที่เขานั้นเป็นทหารรับจ้างซึ่งคนร้ายก็ต้องรู้ว่าคุณคานิเอะนั้นมีแผลที่ตัว จึงจะสร้างแผนนี้ขึ้นมาได้และคนร้ายก็คือหนึ่งในแก๊งโจรที่เหลือเพียงคนเดียวคุณคุจิราอิคุณคุจิราอินั้นได้ฆ่าคุณคาเมดะก่อนนำมาซ่อนในกล่องหลังจากนั้นก็ได้นัดคุณคานิเอะมาเจอก่อนจะทำให้เขาสลบและได้ถอดเสื้อผ้าและนาฬิกาไปใส่ให้ศพของคุณคาเมดะและใช้กลอุบายบุหรี่ทำให้เกิดระเบิดขึ้นและมีพยานยืนยันที่อยู่พอทุกคนไปดูศพที่ท้ายเรือก็ได้นำคุณคานิเอะมามัดที่บันไดลิงหัวเรือพอผ่านไปสักพักก็ได้วางประทัดไว้ที่ท้ายเรือเพื่อล่อทุกคนให้วิ่งไปดูและได้นำคุณคานิเอะนั้นมายิงทิ้งจากนั้นก็ได้ยิงแขนตัวเองให้ทะลุกระจกเสร็จแล้วก็ได้เตรียมประทัดไว้2นัดก่อนที่จะบอกสารวัตรว่าจะสารภาพทุกอย่างและรอเวลาให้ประทัดระเบิดและแกล้งทำท่าเหมือนถูกยิงคุณคุจิราอินั้นได้หนีบลูกเทนนิสไว้เพื่อกดเส้นเลือดใหญ่ทำให้เลือดนั้นไม่ไหลหรือก็คือลูกเทนนิสลูกนั้นที่รันเจอนั่นเองและที่เรียกเฮจิมาที่นี่ก็เพื่อให้สืบคดีที่เขาวางแผนไว้ให้คุณคานิเอะเป็นคนร้ายหลักฐานก็คือรอยเลือดที่กระจกที่แม้จะถูกลบแล้วแต่ถ้าตรวจสอบดีๆก็น่าจะมีร่องรอยอยู่ที่มันได้ติดมาในตอนที่เขายิงแขนพร้อมกับกระจกแต่แล้วขณะนั้นเองก็มีเรือลำหนึ่งแล่นมาซึ่งเรือลำนั้นก็มีเฮจิที่ถูกช่วยไว้จากชาวประมงนั่นเองเพราะในตอนค้นเรือนั้นเฮจิได้เจอคุณคานิเอะที่มีชีวิตอยู่ที่ถูกแขวนไว้บนบันไดลิงจึงถูกคุณคุจิราอินั้นตีจนสลบและผลักตกทะเล ซึ่งมันทำให้คุณคุจิระอินั้นจนมุม และคนที่จัดทัวร์นี้ขึ้นมาก็คือคุณคุจิระอิโดยใช้นามแฝงว่าฟุรุคาวะ ซึ่งคุณฟุจิระอินั้นก็ได้ชวนเพื่อนร่วมแก๊งมาฉลองกันในวันหมดอายุความครั้งนี้ และที่แก๊งโจรมาก็เพื่อเงิน 400 ล้าน ที่ซ่อนไว้เมื่อ 20 ปีก่อน ที่จะแบ่งให้กับทุกคนในวันนี้นั่นเอง ที่ใช้ของ 3 ชิ้นในการเปิดเซฟ อย่างแรกก็คือกุญแจ ตาประทับและลายเซ็นของคุณคุจิระอิซึ่งคุณคุจิระอินั้นก็ต้องการฮุบเงิน 400 ล้านไว้คนเดียว จึงได้ฆ่าเพื่อนร่วมแก๊งทิ้ง ก่อนที่คุณคุจิรินั้นจะบอกว่า เขาต้องการเอาชนะคาโนไซโซที่เคยดูถูกเขาไว้เมื่อ 20 ปีก่อน แต่ทำไมทุกคนที่อยู่บนเรือลำนี้ถึงมีความเกี่ยวข้องกับคาโนไซโซทุกคน ก่อนที่เรื่องจะเฉลยว่า ชื่อของฟุรุคาวะมาซารุนั้น ที่คุณคุจิระอินั้นใช้ตามคาโนไซโซ ที่คนอื่นนั้นไม่น่ารู้ ถ้านำชื่อนั้นมาไว้ในแนวนอนก็จะได้คำว่าคาโนไซโซ ซึ่งมันทำให้คนที่เกี่ยวข้องนั้นมาที่นี่ เพราะมันอาจเกี่ยวข้องกับแก๊งโจรคาโนไซโซแน่นอน ซึ่งคุณคุจิรินั้นก็วิ่งเต้นอยู่บนฝ่ามือของคาโนไซโซมาตลอด 20 ปี แล้วก็จบแผนฆ่าปีที่ 20 คดีฆาตกรรมต่อเนื่องซิมโฟนีหมายเลข 1 ตอนพิเศษ 4 ตอนรวด ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ